สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของเซอร์ทุกคนเลยครับ วันนี้นะครับมาสเตอร์จะมาต่อเรื่องการแก้ปัญหานะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันนะครับ ว่าหลักวิธีการแก้ปัญหามีอะไรบ้างนะครับ นักเรียน ก่อนอื่นเลยเรามาดูกันก่อนนะครับ หลักการแก้ปัญหานะครับหนึ่งเลยก็คือ การแก้ปัญหาเป็นการค้นหาคำตอบ วิธีการแก้ปัญหาหรือการทำงานให้สำเร็จโดยเริ่มการกำหนดเกี่ยวกับคำถามของปัญหาก่อนว่า สิ่งที่เราเจอกับปัญหานั้นมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ 2การให้เหตุผล เราต้องรู้ก่อนว่าการให้เหตุผลก็คือ การอธิบายการเขียนแผนงานสำหรับการแก้ไขปัญหา มีวิธีอย่างไรบ้างปัญหานั้น เราจะสามารถถ่ายทอดวิธีการแก้ปัญหานั้นออกมาได้อย่างไรนะครับ เพื่อให้ปัญหานั้นถูกแก้ออกมาได้อย่างสำเร็จโดยถ่ายทอดมาเป็นลำดับขั้นตอน ทำให้เรามองเห็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างชัดเจนนะครับ โดยแต่ละขั้นตอนต้องพิจารณาจากเงื่อนไขที่มีส่วนประกอบด้วยนะครับ <coughs> การเลือกวิธีการแก้ปัญหานั้นควรพิจารณาเงื่อนไขครบทุกกรณีสำหรับแนวทางการแก้ปัญหานั้น นักเรียนอาจนำเครื่องมือต่างๆมาช่วย เช่นวิธีการแก้ปัญหา วิธีหนึ่งอาจจะดีสำหรับเพื่อน แต่อาจจะไม่เหมาะสมกับตัวเอง ที่พูดไปวิธีหนึ่งอาจจะดีสำหรับเพื่อนอีกวิธีหนึ่ง อาจจะไม่เหมาะสมกับตัวเองก็คือ แผนที่ A กับแผน B อันไหนอาจจะเหมาะสมมากกว่ากัน ในการถ่ายทอดการแก้ปัญหานะครับ เป็นลำดับขั้นตอน แล้วอาจจะมีแผน A แผน B เพื่อให้ ปัญหานั้นได้รับการแก้ไขได้อย่างสมบูรณ์นะครับ โดยเหมาะสมกับแผนที่เราได้วางไว้เป็นการถ่ายทอดความคิดออกมานั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาดูกัน วันนี้มันจะมีเกมหนึ่งเกมนะครับ ชื่อว่าเกม XO หรือ OX นะครับ เป็นเกมที่ให้ผู้เล่นเขียนตารางออกมาเป็น 3x3 นี่ครับ ขีดมาเลย 1 2 3 4 บนกระดาษโดยมีผู้เล่นทั้งหมดกี่คนครับ 2 คน คนหนึ่งเขียน O อีกคนหนึ่งเขียน X ลงในช่องตามตารางที่ทำไมครับ เขียนไว้ให้ถูกต้องนะครับ โดยสลับกันเขียนหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เรียงกัน3ตัวก่อนเป็นฝ่ายชนะ เช่น ตรงนี้เขียน O O O ก็ปรากฏว่าเป็นฝ่ายอะไรครับ ชนะนั่นเอง ดูตัวอย่างนะครับ 1 2 3แสดงว่าเป็นฝ่ายชนะ เรียงในรูปแบบไหนก็ได้นะครับ แบบนี้หรือแบบนี้ ได้ทุกอย่างนะครับผมโดยสลับแต่นักเรียนที่เขียนคนเดียวได้ไหมไม่ได้นักเรียนก็ต้องสลับกันเขียนนะครับ อาจจะเป็นน้องพี่ป้าน้าอานะครับ สลับกันเขียน นะครับ ฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายชนะถ้าเรียงกัน3ตัว นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวนอนแนวตั้งแนวเฉียงเป็นฝ่ายชนะนะครับ การเล่นเกมนี้หากต้องการชนะนักเรียนต้องเขียน OX ให้เรียงกันแบบ ก่อนคู่ต่อสู้อย่างที่มิสเตอร์บอกไปคือต้องเรียงก่อนนะครับใครเรียงก่อนชนะนั่นเอง วันนี้มิสเตอร์มีกิจกรรมหนึ่งนะฮะ นี่ตัวอย่างนะ มิสเตอร์มีกิจกรรมหนึ่ง มาดูกัน กิจกรรมหนึ่งนะครับ 1.3 นะครับ วัตถุประสงค์ของมันคือใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหาคาดเดา ใช้เหตุผลการแก้ปัญหาคาดเดา นะฮะดูตัวอย่างเช่น อุปกรณ์เรามีสมุดนะครับวิธีการเล่นให้นักเรียน เล่น OX กับใครก็ได้ครับโดยครั้งแรกให้เพื่อนลองเล่นก่อน ให้เพื่อนลองเติมก่อนนะ เป็นคนเริ่มครั้งที่สองเราเป็นคนเริ่มนะครับ พอนักเรียนลองเล่นแล้วมาสเตอร์จึงเกิดคำถามขึ้นมา ในการเล่น OX ฝ่ายที่เล่นก่อนหรือหลัง จะได้เปรียบหรือเสียเปรียบอย่างไร ลองคิดดูนะครับ ถ้าสมมติเราเล่น OX แล้ว OX แล้วเราเป็นฝ่ายชนะแต่เราเป็นคนเริ่มก่อน นักเรียนคิดว่าคนที่เริ่มก่อนได้เปรียบไหมหรือเสียเปรียบ ถ้าเราเริ่มก่อนนะครับ ตาที่หนึ่งเราเริ่มก่อนแล้วตาที่สอง ให้เพื่อนหรือใครเริ่มก่อนดูซิ เราจะชนะไหมหรือว่าคนที่เริ่ม ฝั่งตรงข้ามเราเริ่มก่อนแล้วเขาเป็นคนชนะ นะครับ นี่คือคำถามที่หนึ่งนะครับ คำถามที่สองในการเล่นเกม OX เป็นไปได้ไหม ที่เขียนเต็มทุกช่องแล้วยังไม่ชนะ เป็นคำถามนี้มาเขียน OX ทุกช่องแล้ว แต่ยังไม่ชนะ เป็นไปได้ไหม ที่เขียนเต็มทุกช่องแล้ว แต่ก็ไม่ชนะก็คือสู้เขาไม่ได้อะครับ หรือต่างคนต่างเขียนเต็มช่องเราก็คือไม่มีใครแพ้ใครชนะนั่นเอง เกม OX สามารถเพิ่มช่องได้ไหม เพิ่มช่องอีกได้ไหมครับแบบนี้ครับ ดูตัวอย่างนะ สามารถเพิ่มช่องแบบนี้ได้ไหม สักครู่นะ สามารถเพิ่มช่องแบบนี้ได้ไหมเพิ่มได้ไหมครับ ลองดูนะครับแต่หลักสูตรไม่มีการเพิ่มนะครับลูก อ่ะ โอเคคราวนี้ มาสเตอร์อยากให้พวกเราตอบคำถาม3คำถามเนี่ย ว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ ลองตอบให้มาสเตอร์ดูสิ ว่าคำถามที่มาสเตอร์ได้กล่าวไปเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นะ ตอบให้มาสเตอร์เข้าใจนะครับ ว่าฝ่ายที่เริ่มก่อนได้เปรียบ เนื่องจากได้วางแผนอะไรก่อน นะครับลูก ลองดูนะครับ ข้อที่1เขาถามว่าในการเล่นเกม OX ฝ่ายที่เล่นก่อนหรือหลังจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบอย่างไร ฝ่ายที่เริ่มก่อนได้เปรียบดีครับเนื่องจากได้การวางแผนก่อน มาสเตอร์ลองตอบให้ก่อนนะครับข้อที่1ข้อที่2ลองตอบเองข้อที่3ลองตอบเอง เขียนโจทย์และตอบคำถามลงในสมุด ตามที่มาสเตอร์ได้วางไว้นะฮะ แล้วก็ส่งตอนเปิดเรียนนะครับนี่เป็นชั่วโมงที่2แล้วนะครับวันนี้มาสเตอร์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับลูก ก่อนออกจากบ้านก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ เว้นระยะห่างใส่แมสทุกครั้งนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ